ร้านอาหารที่นี่เป็นร้านอาหารที่น้องเนยรักโลกคุมอยู่ เฮ้ยว่าไงวะเพื่อน น่าจะไม่อร่อยเลยนะ อาหารที่นี่มีแต่ผักทั้งนั้นเลยนะ เออใช่เป็นคนน้องเนยรักโลกนี่หว่า เออ โอเคฮะ ผมกำลังมาตามหาชอนไมเคิลอยู่ฮะ ตอนนี้ผมยังไม่เจอใครเลย แม้แต่จอห์นไมเคิล จอห์นซีน่า จอห์นซีนงซีน่า แรนดี้ออร์ตัน ผมยังไม่เจอใครเลยครับ โอเคฮะ ผมไม่เจอใครเลยนะ เออใช่ ผมไม่เจอใครเลยจริงๆอ่ะ เออ ผมจะมาเคลียร์หนี้5 บาทเนี่ย เออใช่ เคลียร์หนี้5 บาท ค่าขนมเลย์5 บาทเนี่ย เมื่อคืนเนี่ย อ่ะเจอไอ้ชอนแล้ว เฮ้ยว่าไงพี่ชอน มันทำงานอะไรที่เนี่ยเนี่ย ว้ายตายแล้ว ทักคนผิดตัวเอง อะไรเนี่ย ฉันไม่ใช่ชอนนะ เออใช่ คุณไม่ใช่ชอน โอเค ผมก็ขอโทษด้วยนะ ผมทักคนผิดเองอะโอเค ผมขอโทษ ขอโทษนะ เข้าใจ เข้าใจทักคนผิดอะ โอเค ผมบายแล้วนะ ผมจะไปตามหาไอ้ชอนไมเคิล คุณไปทำงานของคุณต่อเหอะ สวยชิบหายเจอกระเทย มิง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 พนักงานร้านอยู่ไหน พนักงานร้านนี่อยู่ไหน พนักงานร้านนี่อยู่ไหน เฮ้ย อะไรกันเนี่ยหนู โอเคนะ เออ ลุง หนูฟังลุงนะ คือลุงจะบอกว่า หนูเนี่ยอย่ากวนตีนมากได้ไหม ลุงกำลังทำอาหารอยู่ ลุงทำไม่สำเร็จเลยกำลังคิดเมนูอาหารอยู่เนี่ย เออ คุณอยู่ต้องสงบปากเงียบๆนะ หนูต้องสงบปากเงียบๆ เออ เดี๋ยวลุงทำอาหารไปให้กินแล้วกัน อาหารที่นี่อาจจะมีแต่ผัก มีแต่ของที่ไม่อร่อยนะ เออ ใช่ ลองชิมดู เราจะรู้ว่ามันอร่อยสักแค่ไหนนะ โอเค เดี๋ยวทำไปให้กินนะ ไปนั่งรอไป แล้วอย่ากินอีกละ โอเค ลุงทำไปให้นะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มีแต่คนกวนตีนกูวันนี้ ที่ประเทศก็ไม่มาจ่ายค่านี่กู5 บาท เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ว่าไงวะเพื่อน ค้างเงินฉัน5 บาทจะไม่คืนหรือไงวะ เออ น่าเออเลยกู เฮ้ยชอนนะมาทำงานอย่างนี้แต่เมื่อไหร่เนี่ย ไม่เห็นบอกฉันเลยนะ ทำไมไม่บอกฉันบ้างล่ะ เออใช่ งานวันนี้อยู่กับน้องเนยรักโลก เออใช่ อยู่กับน้องเนยรักโลกผิดตรงไหนวะ อยากถามนายบ้างนายทำงานอะไรบ้างวัน บางวันน่ะ นายแม่งเอาแต่นั่งแฟบอยู่ในห้องวะ แฟบแฟบแฟบอยู่แหละ ไม่รู้ทำอะไร เออใช่ฉันแฟบ แล้วใครมาตุดุ้ง โอเค ตุดุ้ง ตุดุ้งมันคือเสียง Facebook อยู่นะ เออใช่ เมื่อคืนฉันก็เล่น Facebook อยู่ เออใช่ เมื่อคืนมันก็เล่น Facebook อยู่ คือว่า อยากถามว่ามาทำงานที่เนี่ย นี่คุยกับคนคนนี้ปะ คือเจ้านายเก่า ยึด เฮ้ย โอเค โอ้ คนนี้เจ้านายเก่า จับมันขึ้นมาแล้วเห็นไหม โอเค ที่นี่อาจจะมีแต่โรงงานน้องเนยรักโลกนะเออใช่ มีแต่โรงงานรักโลกทั้งนั้นเออใช่ที่นี่ไม่มีเนื้อไม่มีอะไรมีแต่ผักทั้งนั้น คนที่ไม่กินผักอย่างนายคงกินไม่ได้หรอกนะ นะอาหารที่คุณมึงทำมาให้อ่ะ ทุเรศมากเลยเอาไปแดกเองไป เออ เจ็บจุงเบย มันเจ็บจุงเบยอ่ะมันเจ็บจุงเบยอ่ะ ใช่นายเคยเห็นไหมอาจจะมีคนที่ไม่ถูกใจรสชาติอาหารที่นี่อ่ะ และนายคงพูดอย่างนั้นเหมือนกันใช่ไหมเพื่อนเออใช่คือว่าฉันไม่ชอบรสชาติอาหารที่นี่นะฉันจะมาเคลียร์เรื่อง ขนมเล5 บาทไว้มึงมาพูดหลายเรื่องเนี่ยเกี่ยวกับร้านอาหารของมึงเออใช่5 บาทไง มึงเคยติดหนี้กูแล้วนะ เออใช่เคยติดหนี้กูแล้ว2 บาทมันยังไม่คืนด้วยซ้ำ5 บาทแล้วมันจะคืนเมื่อไหร่กันหรอเออใช่ นายไม่มีวันคืนฉันแน่นอนละ โอ้ฉันหัวประกันได้นายไม่มีวันคืนฉันแน่นอนละ มาทำงานที่นี่หาเงินคืนฉันดีกว่าไป ฉันแนะนำนายแล้วนะ เออรู้สึกว่าร้านมันจะไฟไหม้วะ รีบไปดับไฟไป อืมใช่เออไฟไหม้นะมันโกหกฉันทำไมชิบหายแล้วชิบหายแล้วร้านกูร้านกู ร้านกู อืม เออ เออเห็นไหม ทำงานที่นี่บางวันก็ต้องเสี่ยงกับการไฟไหม้ และใครมาตะดุ้งตะดุ้งทำไมเออใช่ตะดุ้งคือเสียงใน Facebook นะ ถุย เออเดี๋ยวฉันมาทำ เออฉันจะขออยู่ร้านนี้ได้ไหมอ่ะแล้วนายกำลังผัดอะไรอยู่เนี่ย ผัดอะไรฉันถามนายนายตอบฉันบ้างสิมันคือผัดผักรวมมิตรนะ ลองทำดูบ้างสิ แล้วนายจะรู้ว่ามันยากขนาดไหนกันเชียว เออใช่ใช้ตะหลิวผัดใช่ไหมเออใช่ แล้วอย่าลืมดูนะว่ามันจะไหม้ด้วยนะไม่งั้นควันมันจะขึ้นขโมงเลยอ่ะเออใส่หมวกด้วยเออใส่ผ้ากันเปื้อนด้วยเออใช่ เออนี่ทำเสร็จแล้วเอาใส่จานแล้วไปเสิร์ฟด้วย โอเค ค่าจ้างที่นี่เท่าไหร่อ่ะไอ้เหี้ยตกพื้นเลย เออ ค่าจ้างที่นี่เท่าไหร่กันเลยฉันอยากรู้จริงๆเลยอ่ะ ฮะค่าจ้างที่นี่เท่าไหร่อืม เออแค่50 สลึงอ่ะ50 สลึงมึงอยู่ได้ไงวะ50 สลึงเหรอ เออใช่วะช่วงนี้เศรษฐกิจตกต่ำอะนะเฮ้ย พาใครเข้ามาเนี่ย เขาคือเพื่อนผมเองฮะเขาคือเพื่อนผมเองเขามาทำงานที่นี่ฮะ โย มึงทำให้ร้านกูไฟไหม้ไปตั้งหลายคนแล้วนะร้านน้องเนยรักโลกเนี่ย ถามหน่อยมึงจะเอาร้านไฟไหม้ไปกี่ ครั้งกันมึงทำร้านไฟไหม้กูมา10 กว่าครั้งแล้วนะครั้งนี้ก็ครั้งที่11แล้วแล้วมึงเป็นใคร เฮ้ย ผมไม่เหรอใช่มึงคือใครทำไมมาทำงานที่นี่ขอถามมึงหน่อยสิขอถามหน่อยมาทำงานที่นี่ได้ไงนี่ พูดมากแล้วนะมึง เดี๋ยวตีล้วงคอไปติดตับเลย เห็นไหม เจ้านายโดนสตีนทุกวันน่ะ ใช่ เดี๋ยวมึงเจอเพดิกรีกูอาหารหมารู้จักไหม <laughs> โอเคนะไม่เจออาหารหมา ฟุตบอลที่นี่ไม่น่าอร่อยเลย เรื่องหนี้5 บาทนะ เอาไว้เคลียร์คลิปหน้านะ5 บาทนะเคลียร์คลิปหน้า เข้าใจหรือเปล่าเพื่อ